ตกใกล้ๆทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงานลูกน้ำยาง
ลูกน้ำยางครับ
บวกน้อยมันสดจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
โอ้ยที่นี่เลย
ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไปอีกนิดเดียวลูกจะรอดแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวพี่นี่เลย
สุดยอดกันนะทางครับ ลูกมันยาง
นั่น เอาทีละ ลุ้นกันครับ ลุ้นกันเบิ่งกันมากน้อยหลายโปรดติดตาม ล่างไปลูกล่างไป
พองามครับ
โยก ไอ้เรียบร้อย
เดี๋ยวละครับร้อยเวลาครับ
น้องทัศริจงโชคดีสาม
น้องท่านสิริครับ
สองหนึ่งไป ไปลูกไปอย่าหยุดลูกอย่าหยุดลูกอย่าหยุด ห้ามหยุดลูกห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุด
ที่รี่เลยไปได้ครับ
กรรมการชุดนี้ห้ามมาไฟลำดาบก็ได้นะครับ บอกให้ลำ เอาเมฆครับ
พอเมฆแล้วครับ น้องธนสิริ
เสียบเขาหลังเมฆ
อ่ารอเวลาครับ
ซาซาตกไกลๆ ทำเวลาได้หลายๆ
ซอยสวรรค์สารครับ
ขอทีมงานสอสวรรค์ต่างจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
โอ้ย มีแต่บังขึ้นงามๆที่รี่เลย
ไปลูกไป ไปลูกไป อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว อ่ะ ลุ้นกันนึก
โอ้ยฟันมา ซอยสวรรค์สารครับที่รี่เลย ราคาเบบี้มากมาก
ออกคืออ่อนเทละยกนะ
โอ้ยอ่อนหยอดครับ
วันดับปืนเลยนะครับหลักกับหัวไฟเปิดทันทีนะครับ ต้องรีบทิ้งแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างรวดเร็วเด้อ เนื่องจากว่าเป็นบั้งไฟที่
ยังดันอยู่ครับ
ระบบคอนะครับ บ่อส่งบ่อสู่บันไดนะครับแต่การการรับ
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับซอสวนสัตว์
การทำงาน ของสองหนึ่งไป
ควันเทวดาครับ
ไปลูกไปบ่ต้องรับมันอายเขาลูกมันอายมันอายเขาบ่ต้องรับมาเลยนะ โอ้ยบ่ให้รับก็ได้ก็บอกไป
ออก ออกเนิร์ดๆครับ บอลัม แต่ว่าเบิ่งว่ามันสิไหลบ่
มันไหลบ่ไหลบ่ฮู้เด้อ <laughs> เออบ่ได้ห้ามนะครับ ห้ามได้แต่รับ
โอ้ยควันมาก อ่ารอเวลาครับควันมา
ตกไกลๆทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานเอาแดง
อ่าวแดงครับ
จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไปไปลูกไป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 ลูกไปลูกไปลูกไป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 ลูกไป นะ
โอ้ยควันบังที่รี่เลยมั้งเนี่ย
เป็นรุ่นเราข้างน้านะครับ สปีดโตดีมากๆ
แต่ดาดอกโคนวาสการสปีดโตดีครับ อืมเขาข้อด่วนๆ
คอโจคอสู้ดีนะครับ ล่างให้ดีล่างให้งาม ตีลังกาสองรอบ
อ่ะรอเวลาครับอ่าวแดงครับการเดินทางดีครับ
ลงซาซาตกไกลๆได้เล่นไหล
ชาติเจริญครับ
ขอทีมงาน ชาติเจริญจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป ไปลูกไปลูกไปลูกนิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียวจะรอดแล้วลูกจะรอดแล้ว อีกนิดเดียว เออพอให้ล้ำ
ไปได้ครับ
เหยียดไปได้เหยียดออกไป
สี่ร้อยว่าแล้วว่าภาคไปน้ำสี่ร้อยพอดีว่าสั่นกีฬา ทีมงานประชาน้อย
ล่างไปลูกล่างไป ล่างไปก่อน
อ่ารอเวลาครับ สอโชคอำนวยโชคหรือว่าสอแสนแก้ว
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตัวใกล้ๆทำเวลาได้เยอะๆขอทีมงานสอแสนแก้วจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลงไป อย่าหยุดเด้นาย โอ้ยคืออ่อนแต่พอเอ้ย
ลำดับครับ
อ่อนนะครับ คืออ่อนแต่ละ
ไหลลงมาเลย
ไปทางเขาอัดลาด
อ่ารอเวลาครับ สอแสนแก้วหรือว่าสออำนวยโชคครับ ลำดับรุนแรงครับ
ตัวใกล้ๆทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานน้องนับดาว
น้องนับดาวครับ
จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
แต่เบิ่งหางเด้อ พูนหาง พูนหาง
โอ้ยเบิ่งในเด้อทั้งคนเด้อปลอดภัยเด้อพอเด้อ ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะครับ
ผ่านแล้วผ่านเลย
เออ
ปึ้ม
หลบหลบเด้อหลบผลก่อนผู้คนปุกปิกอยู่ทั้งพี่ ใกล้ๆหาเวลาได้เยอะๆขอทีมงาน
สามเทพครับ
เคยนับเข่าจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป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 อย่าหยุดลูกอย่าหยุดอย่าหยุดนะอย่าหยุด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 
ไปได้ครับ
ทำด้วยรับดาบกันด้วยนะครับ เออเยี่ยม
ควันมาอีกแล้ว
ล่างไปก่อนลูกล่างไปก่อน หัวไฟแยมเปิดทันที
หัวไฟเปิดแล้วครับ สามเทพ
เจ้ากันนี่ไง มันไงเองบ่ถูก
อ่ะ ติดตามครับเป็นยังไงครับ
มันเกินมันพอดีเลย
ใกล้ ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดีสาม
เมฆลาครับ
สองหนึ่งไป
โอ้
แต่
บ่รอดดี
บางทีคอยพันลืมบอกบ่ให้รับอ่ะ โอ้ยขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ลำดับรุนแรงครับ ควันก็มา ไหลลงมาพี่ครับ
ลำตัวไปบนถึงดวงดาวครับ
อ่ะเดินกันไปว่าครับเวลาสุดท้ายจะเป็นยังไง
ไม่ต้องห่วงดอกเรื่องความเบา
เมฆลา
ได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดีสาม
โชคบุญอุ้มครับ
สองหนึ่งไป
โอ้ย
ไปลูกป้า
ที่รี่เลย
ไปลูกป้าอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
ตีเซนกีเซนขึ้นแล้วครับโชคบุญอุ้ม
เบิดมือหัวคำไม่บังเลยนะไม่ขึ้นเคียงครับเนี่ย โอ้ยลำโตเนาะ
สุดยอดเลยครับลำตัว
อ้าวอ้าวอย่าเด้อย่าดอกลูกอย่าดอกอย่าดอก
โอ้ควันมา
อย่าแหลมลูกอย่าแหลมโยกลูกโยก หัวไฟเปิดทันทีเลยครับ
เปิดแล้วครับ โชคบุญอุ้ม ติดตามครับว่าจะได้ตัวใดครับ
สาม สองหนึ่งไป
ทรัพย์เทวดาครับ
ไปลูกไปไปลูกไปอย่ารับมันอายเขาอย่ารับไปลูกไป นั่น บ่ให้รับก็ได้บาด
ไปได้ครับ ระวังไฟติดฐานมึงมันสิไหลวะ
เอา
โอ้ควันมา
เปิด
อ่ะลุ้นกันไปครับ รอเวลาครับ
ใน